โอเคนะครับกับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะฮะ มาเหมือนเดิมเดวิดคิงเหมือนเดิม อยากจะบอกว่าเดวิดคิงเขาเนี่ยมาแรงนะฮะ แบบ โอ้ยอะไรอ่ะ24เลยเหรอ โอ้คนนี้เขาแบบ สุดจัดประหลัดบอกเลย เนสซี่ วิลเลอร์ โอ้โห กดเลยลีออน ลีออนไลน์กดดิ นายกดเลย นายกดเลย กดเลยลีออน ลีออนฆาตกรเขากดแล้วนะ ฆาตกรเขากดแล้ว กดเลย อยากจะพูดไม่อยากจะเหลา มาแล้ว อยากจะพูดไม่อยากจะเหลาเลยนะฮะ สุดตีนประหลัดบอกเลยไม่ใช่สุดบอกประหลัดตีน ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ อะไรจะเบอร์นั้นนะฮะ คิดว่าเราเนี่ยจะแพ้ไหมท่านผู้ชม ผมว่าเราเนี่ยไม่แพ้แน่นอนนะฮะ ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วนะฮะ อยากจะโม่นะฮะ โม้นิดนึง การฟื้นตัวไอคอนนี้จะระบุตัวผู้รอดชีวิตที่กำลังฟื้นตัวรวมถึงความคืบหน้าในปัจจุบันนะฮะ เหมือนมาอ่านบทกวีให้ผู้ชมฟังอ่ะ ผู้ชมบอกอะไรวะเนี่ย มึงจะอ่านให้กูฟังทำไมวะอะไรประมาณนี้นะ โดยโอกาสสำเร็จเริ่มต้น บอนทอมสัน ปรามโครินโอ้โห เราเจอเทพธิดาอ้วกนะฮะ <laughs> เราเจอเทพธิดาอ้วก ว่าไงเพื่อนเรามาอยู่รวมตัวกัน4คน เราจะเจอเทพธิดาอ้วก ใครจะโชคดีกันนะ โอ้โหนั่นไงอ้วกมาแต่ไกลเลย อ้วกมาแต่ไกล โอ้โห อ้วกมาแต่ไกล เทพธิดาอ้วกเรา อันนี้ก็เร็วๆดิเร็วๆ ปั่นก่อนละ ปั่นก่อนแล้วกัน <laughs> รอดมาแบบ โอ้เครื่อง เน่าเหม็นมาก เราต้องไปช่วยเพื่อนคนนั้นก่อน เราเป็นสายช่วยนะฮะ มานี่มานี่เพื่อนมานี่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  นี่ลีออนลีออนมานี่ ลีออนมานี่ มานี่ โอเค โอเคเพื่อนอ้วกไปแล้วหนึ่งหลายคนเลยเนี่ย เพื่อนอ้วกไปหลายคนเลย เราเป็นสายช่วยนะฮะ เคมาลีออน ปั่นไฟปั่นไฟกันดีกว่า ไปปั่นเครื่องอื่นเหรอ ไปปั่นเครื่องอื่นเหรอ น้ำมันศักดิ์สิทธิ์ เขาอยู่แถวนี้นะ เขาอยู่แถวนี้ เขาจะอ้วก เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้ เขาอยู่แถวนี้ โอ้โหเดินผ่านแล้วหน้าเราไป โอ้โหเขาไอ้นี่ได้มาแล้วอ้วกเลือด อ้วกเลือด ทำให้เจ็บ ทำให้เจ็บได้ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลยฮะ เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห เจ็บไปอีก เจ็บไปอีกหนึ่ง โอ้โหลีออน เจ็บไปอีกหนึ่ง เจ็บไปอีกหนึ่งคน เขาจะไปแขวนที่ไหน แขวนไหนวะ แขวนไหนวะ เขาน่าจะกระทืบเครื่องอยู่นะ เขาคุมโซนเลย โอเคเพื่อนโอเค โอเคโอเคเพื่อน โอเคไปเลย ไปเลย เหม็นมากเหม็นอ้วกมาก โอ้โห เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ โอ้โหเหม็นอ้วก อ้วก มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อ้วกเต็มสูบ อ้วกเต็มสูบ ล้างน้ำ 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 โอ้โหอ้วกเต็ม โอเค เราก็ปั่นนี้ต่อเลย ปั่นนี้ต่อเลย โอ้ยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย ยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย ตึงแล้วงานเนี้ย ตึงจัดๆแล้วล่ะ ตึงจัดๆแล้วล่ะจริงๆโอ้เพื่อนเจ็บ เพื่อนเจ็บแล้ว โอเค เราจะไปช่วยเพื่อน เราไปช่วยเพื่อน มาเพื่อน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  เพื่อนเพื่อนมา โอเคต้องมีคนปั่นสักคนแหละ ต้องมีคนปั่นสักคน นั่นก็คือเราเอง เราอาสาปั่นเอง <laughs> ให้เขาไปจุกกัน โอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้โหไม่ได้ปั่นเลยนะเนี่ย ไม่ได้ปั่นเลย โอ้คือแบบเจ็บกันแบบรัวๆ คือแบบไม่ได้ปั่นเลยนะ โอ้โหเพื่อน ไปไปเลย ไปเลย โบรตาม เปียกให้ชุ่มฉ่ำไม่หมด เปียกให้ชุ่มฉ่ำไม่หมด มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย เออจะอ้วกจะอ้วกหรือจะอะไรมาเลย โอ้โหล่วง ล่วงเลย โอ้โห เราเจอพระแม่อ้วน มาเลย มาเลย โอ้โห โอ้โห เราจะเหลืออยู่สองคนจริงดิ ลีออน เราจะเหลืออยู่สองคนจริงดิ เราจะเหลือสองคนจริงดิ โอเค เอ้ยเราเหลือ3ว่ะ เราเหลือ3เราเหลือ3ลีออนจุ๊บไปนะ จุ๊บไปนะลีออน โอเคมาเครื่องนี้ต่อเลยเพื่อน เครื่องนี้ต่อเลย โอเคมันได้ไปละ โอ้โหโอเค โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลย เรียบร้อย ลุ้นตั้งนานโอเคแจม โอเคแจมเลย แจมเลย แจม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 มาก แจมมาก แจมมาก แจมมากแจมมาก โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลย อืม อืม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  โอ้โหเรียบร้อย อะไรจะเบอร์นั้น บอกฉันที อะไรจะบอกเดิน โอ้โหโอ้โห อ้วกเป็นเลือด ยาวนานยิ่งนัก ทำไมอ้วกยาวนานยิ่งนัก เอาเพื่อนเพื่อนเลย เพื่อนเอ๋ยมาเลย มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อนเอ๋ย มาเลยเพื่อนเอ๋ย จำ จำจำ มันมาแล้วมันมาแล้ว ตรงนี้มีที่เล่นอยู่ โอเคยิงตัวเองเลย กินตัวเองกินตัวเอง กินตัวเองเลย เครื่องต้องเสร็จเครื่องต้องเสร็จโอ้โหเพื่อนโดน เพื่อนโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว อือหือ เรียบร้อย เป็นจุกไปนะ จุกไปนะเพื่อน จะรอดไหมเนี่ย จะรอดเปล่าวะ จะรอดเปล่าวะ เพื่อนจะรอดไหมเนี่ย โอเคไปโน่นละ ไปโน่นละ โอเคมันกลับมา มันกลับมามันกลับมา มันกลับมาเอาอ้วกเลือดมัน อ้วกเลือด โอเคเราปั่นข้างโน้นเลย มันมาว่ะ ตรงนี้เล่นได้อยู่มั้ง เล่นได้อยู่เปล่า โอเค มันอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น มาเลย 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 ขึ้นมาเปล่าวะ ขึ้นมาเปล่าวะ จะขึ้นมาไหม จะขึ้นมาไหม ขึ้นมาวะ มาเปล่าวะ มาเปล่าวะ มาเปล่ามาเปล่า มาเปล่า ไม่มาไปละไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว โอ้โหกลิ่นอ้วก โอ้โห โอ้โห จำใจต้องปั่นน่ะ จำใจต้องปั่นน่ะเอาจริง อ้วกเต็มเครื่องเลย โอ้โห เราเห็นแล้วเราจะอ้วกไปด้วยนะ โอเคเราต้องปั่นให้เสร็จเลย เราต้องปั่นให้เสร็จ เราต้องปั่นให้เสร็จเราต้องปั่นให้เสร็จ เราไม่สามารถเป็นตัวเองได้ โอเคเพื่อนลีออน โอ้โห ตายปะน่ะ ตายปะวะ ตายปะวะ อย่าตายนะเว้ยลีออน อย่าตายนะเว้ย เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวนี้ อย่าตายอย่าตาย อย่าตายอย่าตาย อย่าตายนะเว้ย โอ้โห ลงห้อง VIP เลย ห้อง VIP โอเค ล้างเลยล้างล้างเลย ล้างเลย มาดิน้อง มาดิ โอ้โห โอเคเลย ไปเอานี่ว่ะ เฮ้ย ทำไมมึงไม่มาเอากูวะ โอ้โหอ้วก อ้วกแหลกอ้วกแลน อ้วกแตกอ้วกแตน อือหือ อือหือ เหลือสองเครื่องเท่านั้นเพื่อน เหลือสองเครื่องเท่านั้น เหลือสองเครื่อง เหลือสองเครื่องเหลือสองเครื่อง เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ต้องช่วยอะไรอย่างนี้ ไป ไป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  ไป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  โอเคมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วเราก็ไป ปั่นก่อนเลย ปั่นก่อนเลย ปั่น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  รอไว้นะเพื่อนรอไว้รอไว้ รอไว้เดี๋ยวจะปั่นเอง เดี๋ยวจะปั่นเอง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ติดมาเลย กินติด ไปไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นั่น ก็หาไปเถอะ ก็หาไปเถอะ เพื่อนอย่าล้มนะ เพื่อนอย่าล้มนะ เพื่อนอย่าล้มเพื่อนอย่าล้ม เพื่อนอย่าล้ม โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเพื่อนหาหลุมเลย หาหลุมเลย หาหลุมเลย ตายแล้ว เอ้ายังไม่ตายนี่หว่า ยังไม่ตาย โอ้โหหาหลุมเลยเอ้ย หาหลุมเลยเพื่อนโอ้โหดูมันอ้วก มันประกาศชัยชนะแล้ว รอดสักคนก็ยังดี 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 ให้รอดนะเพื่อน ให้รอด มาแล้ว มาแล้ว จะไม่รอดเอาดิ จะไม่รอดเอา โอ้ผู้หญิงสุดท้ายแล้ว โอเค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  โอเค เดี๋ยวจะไปปั่นทางนู้นแล้วกัน จะหาหลุมเลย หาหลุมเลยแล้วกันนะ ผมไม่รอดแล้วใช่ไหม ผมไม่รอดแล้วใช่ไหม หาหลุมเลยนะ โอเค หาหลุมก่อน หาหลุมหาหลุมหาหลุม โอ้โห ตรงนี้ โอ้โห เกิดตรงนี้เลย หนีออกมาเลยปึ๊บ โอ้โหเหนียวมาได้โอ้โห เหนียวมาได้ โอ้โหไม่คิดว่าจะหนีออกมาได้ จี จีจีโอ้โห ไม่คิดว่าจะหนีออกมาได้เนี่ยโอ้โหลุ้นมาก โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็วัดกันที่ดวงนะฮะ นึกว่าจะหนีออกมาไม่ได้ซะแล้ว ว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับผมถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะฮะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะฮะก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย